เจริญพร วันนี้เรามาคุยกันเรื่อง นายใหญ่ของอวัยวะ มีการเปรียบเทียบเรื่องอวัยวะคนเรากับการทำงานในชีวิตจริงเนี่ยอยู่หลายเรื่องทีเดียว อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งว่า เออ วันหนึ่งอวัยวะต่างๆร่างกายก็หารือกันว่าใครควรจะเป็นหัวหน้าใหญ่ สมองนำเสนอก่อน ข้าพเจ้าเหมาะสมที่สุด เพราะเป็นคนคิดและสั่งการทุกๆอย่างให้เคลื่อนไหวทำงานไปตามที่ข้าพเจ้าสั่ง พูดจบเท้าประท้วงบอกไม่ใช่ ข้าพเจ้าต่างหากเป็นผู้ที่จะนำร่างกายรวมทั้งสมองด้วยเนี่ยไปถึงเป้าหมายปลายทางได้ ข้าพเจ้าควรจะเป็นหัวหน้าใหญ่ ฝ่ายมือก็บอกว่าไม่ใช่ ต้องตัวข้าพเจ้าที่คอยทำงานทำการทุกอย่าง หาเงินมาเลี้ยงร่างกายทั้งสมองทั้งเท้าอยู่ได้เพราะข้าพเจ้าหาเลี้ยงนะ ข้าพเจ้าควรจะเป็นนายใหญ่ ยังถกกันไม่จบนั่นเอง ทวารหนักนะ นั่งฟังอยู่เงียบๆอยู่พักหนึ่ง สุดท้ายบอก ข้าพเจ้าต่างหาก ควรจะเป็นนายใหญ่ เพราะทำหน้าที่ขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย พูดจบอวัยวะอื่นฮากันตึมเลย โอ้ แม้แต่ทวารหนักยังอยากจะเป็นหัวหน้าใหญ่แฮะ ดูไม่ค่อยมีเหตุผล ถูกเขาหัวเราะเยาะอย่างนั้น ทวารหนักก็เลยเริ่มประท้วง ด้วยการงดขับถ่าย พอผ่านไปวันสองวันเนี่ย เอ๊ะ ชักไม่ค่อยเข้าท่าแล้วนะ ท้องชักอืดนี่ชักปวดแล้ว พอเลยไปสองวันสามวันเนี่ย ของเสียคั่งในร่างกาย ตาชักเหล แขนขาชักเกร็งเนี่ย สุดท้ายสมองก็ชักเบลอ ทุกคนก็เลยยอมว่า อ้าว ตกลง งั้นยกให้ทวารหนักเป็นนายใหญ่ก็แล้วกัน ทวารหนักก็ระบายของเสียทุกอย่างตามปกติ ร่างกายก็อยู่ในภาวะปกติ สามารถดำเนินการต่อไปได้เหมือนเดิม ด้วยความปกติสุข ในชีวิตจริงของคนเราเนี่ย หัวหน้าไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งที่สุดนะ แล้วเราดูจริงๆเถอะ ในที่ต่างๆ หัวหน้าเองก็ไม่ใช่ว่าคนที่เก่งที่สุดจริงๆ แต่ว่าต้องเป็นคนที่สามารถรวมน้ำใจ ของทุกคนได้ แล้วสามารถเอาคนเก่งมาใช้ได้ เอาคนเก่งมาแล้วไม่ไปแข่งเก่งกับเขา แต่ว่าเปิดโอกาสแล้วสนับสนุน ให้สมาชิกทุกคนเนี่ยสามารถเอาความเก่งมาใช้ได้อย่างเต็มที่ เอาความสามารถมาใช้เพื่อประโยชน์ของส่วนรวมได้อย่างเต็มที่เลย ถ้าอย่างนี้แล้วก็เป็นหัวหน้าได้ ยิ่งปัจจุบันเทคโนโลยี ไอ ที พัฒนาเร็วมาก บางทีเด็กใหม่ๆจบมา ยี่สิบ กว่า สามสิบ เนี่ยเก่งๆเยอะๆนะ แต่หัวหน้า สามสิบ กว่า สี่สิบ จะให้เด็ก ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม เป็นหัวหน้าเลย มันก็รู้สึกว่าเร็วเกินไป งั้นยิ่งเป็นหน้าที่ว่าหัวหน้าเนี่ยมีบทบาทสำคัญ คือคนที่คอยประสานเชื่อมน้ำใจทุกคน แล้วให้ทุกคนใช้ความสามารถตัวเองอย่างเต็มที่ เจริญพร